ลุงป้าน้าอา พี่น้องเพื่อนพ้องทั้งหลาย สวัสดีทักทายยามเช้า กับคำนาง Story นะคะ วันนี้คำนาง จะไปธุระนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดนาฬิกาแปดนาทีนะคะคำนางจะไปทำธุระในตัวเมืองเนาะ เดี๋ยวต้องแวะเติมน้ำมันก่อนนะคะ แล้วค่อยเดินทางต่อ เขาบอกว่าเติมน้ำมันตอนเช้าดีนะคะ จะได้น้ำมันแบบเต็มๆ อากาศจะได้น้อยกว่า เขาว่า เขาว่าอีกแล้ว อะไรก็เขาว่า ก็เขาเล่าว่า เขาบอกว่า <laughs> มาค่ะ ทักทายเป็นเพื่อนกันยามเช้าเด้อ บ่มีหยังหลายดอก วันนี้อยากจะบอกว่าไม่ได้อยู่ร้านนะคะ วันนี้ช่วงเช้าคำนางไปทำธุระไม่ได้อยู่ร้านจ้า ไปหลายอย่างอยู่เช่นกันนะคะ วันนี้ก็จะไปเอารถเข้าศูนย์นะคะ ตรวจเช็คสภาพรถ แล้วก็ ไป ศูนย์กิฟฟารีนนะคะ ไปซื้อ ไปซื้อของเนาะ คุณป้านะคะ ฝากซื้อ ความสวยความงามเพื่อ ความสวยความงามคืออะไร แป้งตลับกับยาสีฟัน แล้วก็ ก็จะไป แวะหายายด้วยนะคะ แวะหายายแล้วก็แวะที่ร้านแว่นของเพื่อนนะคะ ร้านแว่นของเพื่อน เพราะว่าคุณป้าก็ฝากอีกนั่นแหละค่ะ คุณป้าฝากบอกว่า เอาแว่นตาเนี่ย อันนี้นะ ไป เปลี่ยนขาให้ใหม่ เอ้ย เปลี่ยนกรอบให้ใหม่หน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนั้น แล้วก็ จะแวะไป ดูเอ่อ ดู กิ่งหรือว่าออดนะคะ ที่แมคคือโฮมนะคะแมคคือโฮมแมคคือโฮม โอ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  โอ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  แดดกำลังมานะคะ แสงแดดอ่อนๆยามเช้า วันนี้กำลังตื่นเช้ามากแล้วนะทุกคน เพราะอะไรรู้ไหม ตื่นเช้ามาแต่งหน้านะคะ Make up artistry อันดับหนึ่งนะคะ ดูระดับหนังหน้าสินี่แสงย้อนเนาะ ก็ แต่งหน้าก่อนนะคะ ก็แวะแต่งหน้าก่อน ไม่ใช่แวะแต่งหน้า ตื่นขึ้นมาแต่งหน้า ตื่นขึ้นมาประมาณสี่ห้าห้าสิบมั้งคะ แต่งหน้าอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงโอ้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 เฮ้ย จริงไหม จริงไหม สามสิบนาที โดยประมาณนะคะ ก็แต่งหน้าเสร็จก็ เออ จิบกาแฟว่าแล้วชงกาแฟมาจิบยังไม่หมดเลย ชงกาแฟมากินด้วย ก็ทักทายยามเช้านะคะ ฉันไม่รู้เมื่อไรจะเป็นไรต่อไป ถ้าถูกทิ้งลงไร้ซึ่งความหมาย นี่นะคะทุกคนจะเป็น โอ้ย เต็มเต็มหน้ารถค่ะ อันนี้จะเป็นเขากำลังก่อสร้างสะพานนะคะ ก่อสร้างสะพานสะพาน เออถนนทางไปบึงกาฬเนาะโพนพิสัยบึงกาฬนะคะกำลังจะเป็นตัวเป็นถนนเส้นที่จะเข้าตัวอำเภอโพนพิสัยแล้วก็มุ่งหน้าไปทางบึงกาฬหรือว่าปากคาดนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้ ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนเบี่ยงนะคะถนนหลักเนี่ยเขากำลังจะก่อสร้างทำสะพาน สะพานข้ามแม่น้ำหรืออะไรบางอย่างที่เป็นสะพานมันเป็นโครงการของชิมูลนะของชิมูลของชิมูลทำมาหลายปีแล้วปีหมดแล้วดอกอู้พระอาทิตย์สวยงามมากอีกจะถ่ายให้ดูจริงเลยค่ะ เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนที่ ปี หนึ่งปีผ่านไปแล้วเนาะก็ตอนนั้นอยู่ที่ เมื่อตอนที่อยู่เกาหลีนะ อะตอนไปทำงานเนาะก็จะเห็นไปแต่เช้าจะเห็นแสงแดด แสงแดดยามเช้าเดี๋ยวอู้ตื่นเต้นกันอย่างใหญ่ยิ่งเพราะว่าพระอาทิตย์สวยงามมากกับตอนพระอาทิตย์ตกคนที่ อา อารมณ์ที่ประมาณว่าโรแมนติกเนี่ยหรือว่าเป็นคนที่แบบว่า อ่าก็เรียกอะไรล่ะ อินกับบรรยากาศธรรมชาติก็จะรู้สึกโอ้ว้าวว้าวสุดยอดเยี่ยมมากเลยแบบ สดชื่นแจ่มใสนะคะก็ประมาณนั้น คือเห็นพระอาทิตย์หรือว่าดวงอาทิตย์กำลังขึ้นหรือกำลังตกนั้นจะพากันแบบอยากถ่ายรูปอยากถ่ายรูปคู่กับพระอาทิตย์แต่ถ้าถ้าเราได้ไปถ่ายคู่ใกล้ๆนะคงร้อนน่าดูเลยเฮ้ย ตอนนี้กำลังจะไปที่ปั๊มก่อนนะ ไป เติมน้ำมันเครื่องก่อนโอ้ยไม่ใช่ไปเติมน้ำมันรถก่อนตอนนี้น้ำมันรถ เหลือกี่เดียวเองครับพี่น้องสวัสดีอีกหนึ่งล้านดวงใจเด้อตอนนี้คำนางก็ฝอยอยู่คนเดียวเด้อเฮ้ย เมื่อไหร่จะมาร่วมฝอยเข้ามาร่วมฝอยนะน้องกันเด้อครับพี่น้องตอนนี้กำลังจะไปเติมน้ำมันจ้า จะไปเติมน้ำมันที่ปั๊มปตทที่วัดหลวงนี้เอง แล้วทำไมคนเก่ง ถึงต้องมาเติมที่นี่โอ้ยก็ต้องเติมก่อนนะคะเพราะว่าเราไปที่ตัวจังหวัดมันก็ประมาณสามสิบแปดกิโลกว่าวันเกรงว่าน้ำมันเนี่ย จะไปถึงพอดีนะคะจะไม่เหลือไว้เลยก็ต้องเติมบ้างอะไรบ้างนะคะ อาจจะเลี้ยวก็เลี้ยวนะคะรถคันข้างหน้าที่ที่กำลังมาโอเค อันนี้เราจะเติมน้ำมันตอนเช้าเขาบอกเติมตอนเช้าจะได้เยอะได้น้ำมันแบบเต็มเต็ม มันจริงหรือไม่อย่างไรเอ๊ะอย่างไร ให้เติมฝั่งไหนล่ะคะ ให้ไปทางไหนข้างหน้าบ่ แล้วคันนั้นทำไมต้องจอดโดนแท้ โอ้มันไปซื้อของอยู่ดิ เอ้ยเนาะ ถึงประตูไปถึงวะ ห้าร้อยจ้ะ
ห้าร้อยนะครับ
ครับผม ปิดเครื่องก่อนนะคะทุกคน
เปิดฝาทางไหนครับ
โอ้ลืมลืม sorry เอาเด้อเด้อ น้ำมันไม่ได้เติมโดนลืมข่าวต้องเติมเปิดถังน้ำมัน <laughs> โอ้ยพี่น้องเลย สวัสดีเด้อ เติมน้ำมันก่อน เงินมีบ่ละบัดนี้
ไปไปไป
โอ้ จกเงินกัน เบิดกระเป๋าเงินเฮาสหัส สร้างเติมน้ำมันยังดีมีเงินจ่ายกับเจ้า ครับ ติดอะไรเนาะมื้อนี้ ป๊าดแต่มันขึ้นติ มันก็ขึ้นไวแท้ ยี่สิบห้าพุ่นน่ะ ไปจักนิดหั่นสิบเก้า ป๊าดมื้อนั้นยังยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอยู่มื้อนี้ยี่สิบห้าพะนะ
น้ำมันขึ้นครับ
ฮะ
น้ำมันขึ้น
ขึ้นมื้อใดนี่
ขึ้นหลายมือแล้วครับ
โอ้ยฮู้สิมาเติมได้หลายมื้อละผิดเพแต่แต่แต่ขึ้นไปปีใหม่นี่เดี๋ยวมึงส่งนี่ ไปละ อู้พี่น้องน้ำมันขึ้น เก้าลิตร อ้าว ยี่สิบห้าลิตรละยี่สิบห้าประเทศเอกราชมันจะขึ้นเหมือนปีใหม่ปีที่แล้วก็ตกอยู่ที่ ลิตรละ ลิตรละยี่สิบหกเกือบยี่สิบเจ็ดเลยนะปีใหม่ปีที่แล้วน่ะ ป้าสันเติมห้าร้อย นี่แหละโคโนไม่เติมน้ำมันไว้ ขึ้นมาหลายวันแล้วนะคะ ไอ้ น้ำมันขึ้นค่ะพี่น้องเอ๋ย เติมเติมเมื่อเดือนที่แล้วมันอยู่ที่ยี่สิบสองยี่สิบสามเองนะ แต่เดือนนี้โอ้ยพุ่งไปยี่สิบห้าเลยอ่ะ โอ้คือแพงอย่างกระดอกระเดือกระเดือกระดอเทนอ เออ สบายดีกันทุกคนนะคะทุกคน ช่วงนี้ก็ รักษาดูแลสุขภาพกันด้วย อากาศมันเปลี่ยนเนาะอากาศเย็นนะเย็นมากกว่าทุกวันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คำนางก็ อ่ามาฝอยค่ะฝอยตอนเช้าเนาะฝอยขี้แค่ตอนเช้าสวัสดีนะคะคุณพี่อะไรเอ่ย ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากที่เข้ามาทักทายกันนะคะ คืออ่านไม่ได้มันอยู่ไกล จำได้แต่โลโก้สีแดงๆนะคะ ถ้าเป็น friend ใหม่นะคะก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ให้นำเด้อนะคะทิ้งจดหมายไว้ให้นำแหน่จะได้ไปหาเจ้าให้ถือเอาไอ้ไอ้เจ้าอย่ามาตั้งซารถถนนเบี้ยง โอ้ยพี่เราก็มาแบบฟาดแปดเลยนะทั้งทั้งที่เป็นเส้นก่อสร้างนี่คุณจะฟาดแปดไม่ได้นะคะเพราะว่าคุณจะไม่รู้เลยว่าถนนเบี่ยงแบบไหนถนนบีบคุณแบบไหนคุณจะมาแบบเร็วจวดจ้าดฟาดบึ้มนี่มันอันตรายนะคะทุกคน เพราะว่าเขตก่อสร้างมันต้องค่อยๆไปค่อยๆมานะคะไม่ใช่ว่าจะเบียบเอาซะแบบโอ้โหไม่ดูฟ้าดูเมฆดูหมอกเลยจะมาแซงเอาแซงเอามันไม่ได้ มันเป็นเขตก่อสร้างเราต้องค่อยๆไปค่อยๆมาโอ้ยเนาะเจ้าสิมาฟาดแปดไปได้เด้อ ตอนนี้เหรอตรงนี้เป็นเขตก่อสร้างนะคะ แซงก็ต้องลำบากก็ไม่ต้องแซงนะคะถึงจุดจะแซงได้ก็ต้องแซงจุดแซงไม่ได้เราก็ต้องเผาๆนะคะเพราะว่ามันอันตราย เลยจุดก่อสร้างแซงเลยอ้ายบัดนี้นะอยากแซงเจ้าแซงเลยคอยปล่อยให้เจ้าแซงเต็มที่ <laughs> ก็จะรีบก็ให้เขารีบไปนะเราก็ชิดซ้ายไว้ก่อนชิดซ้ายไว้ ขับรถนะคะขับช้าก็ ชิดซ้ายเป็นอย่างดีนะคะต้องชิดซ้ายไว้ ถ้าขับไม่เร็วไม่ต้องขวานะ ขวางทางจราจรคนรีบเขาคนรีบเขาเขาต้องวิ่งขวาขับเร็ว ประมาณนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะคุณซีทีอันยองค่ะสวัสดีคุณซีทีนะคะ เพื่อนเพื่อนทุกคน เอฟ ซี เพื่อนเพื่อนทุกคนนะคะที่เข้ามาแล้วถ้าเกิดว่า อยากให้คำนางไปหาที่บ้านรบกวนฝากจดหมายหน่อยเอาไว้นำในเด้อ จะได้ไปหาถือสั้นก็ไปไม่ถือเด้อพี่น้องจ้า ไปนะคะไปไปทุกคน <laughs> ไปหาทุกคนไปช้าไปเร็วก็แค่นั้นช่วงนี้ก็ไล่ไล่ไปหาเพื่อนๆอยู่นะคะทุกคน หาเพื่อนๆอยู่ตอนนี้ดีเลยมาก ช้าอยู่ประมาณสี่ห้าวัน ต้องต้องรีบไปนะคะ สวัสดีทักทายทุกคนนะคะยามเช้าเช้านี้อากาศเย็นมากน้ำมูกไหลย้อยปอกปอกปอกอยู่นะบอกก่อนเฮ้ยเมื่อเช้านี้หมอกแบบหนานะแล้วก็ น้ำน่ะน้ำที่ฝายน่ะจะเป็นไอขึ้นมาเป็นไออุ่นขึ้นมาน่ะเออ แล้วก็เป็นแบบบรรยากาศที่แบบเย็นเป็นแต่นั่งผิงไฟกี่กับกีท่าใคร บกให้บักขามอย่างครอบแคบครอบแคบมาเนี่ย <laughs> นะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายกัน ไว้ลืมเอาน้ำมาดื่มปัดโถ <coughs> ภารกิจวันนี้ก็มีอยู่ประมาณสี่อย่างนะคะทุกคนสี่อย่างห้าอย่าง ภารกิจฟิชโช มีอยู่ประมาณสี่อย่างห้าอย่างต้องไปกระทำนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ขอบคุณคนที่เข้ามาดูย้อนๆด้วยนะคะ ในแกะในในในไลน์นี้จะขึ้นไม่นานเด้อเพราะว่าอะไรเพราะว่า อ่าเราจะ save save โทรศัพท์ไว้นะคะ save โทรศัพท์ไว้ เพื่อที่ว่าเราจะไป ถ่ายกันที่ในตัวจังหวัดนะทุกคน ตอนนี้กำลังเดินทางนะคะขับรถกำลังเดินทาง เดินทางไปสู่ ตัวจังหวัด เออ เออ นะจ๊ะจูบุจูบุ วันนี้วันที่ยี่สิบสามเป็นวันพุธที่ยี่สิบสาม เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็จะสิ้นเดือนกันแล้วเนาะ ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วใกล้จะสิ้นปีด้วย ปีใหม่แล้วก็ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิตกันทุกคนนะครับผม อุ้ยหน้านี่แต่งไปเล่นลิเกอย่างเงี้ย <laughs> เข้มมาก <coughs> ในคลิปนี้เอากันจิ๊บพอนะคะทุกคน จิ๊บจิ๊บจิ๊บ จิ๊บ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  จิ๊บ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  สำหรับคลิปนี้นะคะคำนางก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะจะอ่าแล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะ <coughs> ฝากกดไลค์กด subscribe ให้แน่เด้อจ้า จะมีเวลาก็เข้ามาคุยในไลฟ์สด จะดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปไง บอกกันให้รู้ให้เข้าใจ นะคะคนดีรักนะจึกจึกรักนะจึกจึก นะคะถ้ามีเวลาก็เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะคะแล้วก็ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนก็แล้วแต่นะคะคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้นะคะ จับมือไว้แล้วไปด้วยกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะคำนางต้องลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์หน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย ชิคเซโย